229คูณ2ไปอีก600ขึ้นคูณ3 90ตะขอมา ปึ๊บหมื่น50,000เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมค่าหัวของกัปตันนะฮะผมวันนี้เรามาอยู่ทุนที่50เท่านั้นนะครับผมทุน50เท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเราดูตารางการจ่ายกันนิดนึงนะฮะตารางการจ่ายก็จะเป็น ถ้าโจรสลัดเนี่ยจ่ายเยอะสุดนะครับผมตามด้วยตะขอและเข็มทิศแล้วก็ขวดเหล้านะครับผม ท้ายสุดคือ QK เอ็ดนะครับผม แล้ว scatter 3ตัวนะครับผม ไม่มีซื้อ feature นะมีตัวคูณให้โอเคตามนี้นะครับผม bet นี้ครับขอ bet 5ไปก่อนนะครับผม bet นี้ขอ bet 5ไปก่อนครับผมแล้ว125แล้วคูณนึกว่าจะขึ้นคูณ2ให้เลยไง โอ้โหดองนี้250โอ้โหเข้าวายมา139คูณ2ป่ะ เบาวะ เบาอยู่เบาอยู่เบาอยู่ เบาอยู่เบาอยู่ ขยับต่อดีครับผม ไปดีครับ37จะเข้า scatter เลยสวยงาม จัดด้วยสวยงามไป10ทีครับผมหมุนฟรี10ทีนะครับผมตัวคูณจะคูณเป็น3เท่านะครับผมเป็น3 6 95โอเค หวังว่าจะแจ่ม หวังว่าจะแจ่มขวดเหล้ามาสวย90ตัวเคมาสวย ขวด ขวดเหล้าอีกปะขวดเหล้าอีกปะ ขอขวดเหล้าขวดนึง คูณ15ด้วย ล่อไป1,200โอเค 1,200โอเคอยู่72ขวดเหล้ามาต่อโอเคคูณ9คูณ15แล้ว สวยงาม506สวยขวดเหล้ามาต่ออีกโอ้โห15ยับเลยนะ โอ้แล้วถ้าเราเล่นเบ็ดเยอะๆก็รู้เรื่อง บอกเลยว่ารู้เรื่อง เข้าหรือเปล่า ไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าอ่ะ สวยตะขอมาตะขอมา ตะขอมา900คูณ15ยับเลยวะ แล้วมันคูณค้างเลยคูณ15แบบค้าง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 เลย อือหือ4,000โอเคโอเค โอ้หมดแล้วไม่ค่อยไหลแล้ว ไหลคือแบบช่วงนั้นโอ้แต่เรา bet น้อยไงถ้าเราเล่น bet เยอะนะ รู้เรื่องนะครับผมไปครับผม สวยโอ้โหตัวคิวสวยจัดเลยเมื่อกี้แล้วโค้กมาโค้กอะไรขวดเหล้า ล่อเป็นโค้กเฉยเลย คูณ5ครับผม500 500และถ้าขอมา 1,000 โอ้โห รับเต็มๆอยู่ที่ 3,000 นะครับผมโอ้โห229คูณ2ไปอีก600ขึ้นคูณ3 90ตาขอมา ปึ๊บหมื่นห้า หมื่น ฮะ เมื่อกี้ได้ เมื่อกี้คูณ5ด้วยไงเมื่อกี้ได้10,000ป่ะเขาจะไม่ผิดแล้วคูณ5โอ้โหพอเลย แล้วผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครแล้วเอาไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผมโอ้โห